กราบสบายดีบ่สุขสุขคนหาแนวกินแซ่บๆตำปากอีกแล้วทุกค
เก็บต่อ
น เอาสิเจ้าจะมาใส่เด็ก
สบายดีจ้ากินตาม
สบายดี
ฮะ
กินแซ่แมวเปล่าเหรอจ้า
กินตำข้าวปุ้นพี่น้อง
รอบแรงจ้า
เออ
จะเป็นว่ายืดแต่มือใหญ่
ขออนุญาตตั้งกล้องก่อน ขออนุญาตตั้งกล้องพี่น้องกิน
ชมโพด บ่พอประแดก
ตำ
อืมกำลังบอกว่าไปไหนคือทำเหนือนำ
อืม
อื
ไอ้บ่เฮ้ยไอ้บ่
ม เอามาโลก
มันส้ม
ปลาแดกนะ
อืมบางหน้าบทพ่อคนหมาจ้า
ส้มจาง
บักนาวเครื่องลูก
เจ้ากระลดบ่ถัว
พี่น้องเห็นบอนี่จนแข็งจ้าเพราะว่ามัดนะนำให้
ให้
ใกล้ๆข่อยเป็นสิมีให้
จ้า ไปไกลกว่าแม็กซี่เคยปล่อยบอ
บ่มีนิมิตแต่ว่าให้เป็นให้ไก่เด้อให้ขี้เหงื่อขี้มูลก็มี
ให้นู่
อืม
แม่นบ่
อืม
แม่นบ่
เออ
ให้มันมาทำไงมาทำคนเหรอ
จ้า มานำคนซุมบ่มักอาบน้ำ
ย่าจ้ะฉันอาบน้ำทุกวัน
นอนน้ำ เจ้าบ่แม่นแต่บ่อาบตั้งแต่มันหนาวผมจะ
ฉันแห้งต้ม ฉันแห้งต้มน้ำร้อน
เอา
เอ
ลวกมัน
อเฮ้ย
เฮ้ย จักหน้าปัจจิว่าหมู่บ่ให้กิน
โลด
เฮ้ย
แกก็ดูอยู่นี่นะ
เห็น เห็นข่อยอยู่บ่พยานตั้งกล้องทุกมื้อนั่นล่ะบ่เห็นเจ้าของ
อืมสะท้อนแสง
เอาลงลายอยู่นี่
พี่น้อย อืม
พอบ่ไปทางเจ้าผู้สิได้หลาย
พอ เค็มหมดละ
หนักเข้มปุอีกเลยโจชู
พี่น้องก็สิลองกินผักอันนี้เบิ่ง
ผักเขียว
นี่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 เขียวเขียวๆยิกยิกยิกนี่นี่นี่ก็สิลองกินเบิ่งเก็บให้เป็ดกินซะบ่
อ้าว
อ้าวนี่มันมีบงว่ะเอ้ยมันมีอันนี้ยิกยิกงองออันนี้เหรอจิ้มมือดูเฮ้ยสิบ่ตายคอหลอบ่เนี่ย
อืม
ตายแล้วกินดิบ
นี่นี่เนี่ยไปยิกยิกนี่งามอยู่ได้เนาะ
มากินกับเหียงก็เดียวว่าฉันก็เดียวว่าผักกาดดอกอันไหน
โบได้ผักอะไรนะ ผักโคงผักเคี้ยวผัก อันนี้มันแก่เกินไปจิ้มผักเคี้ยวเหรอ ผักอะไรผักดาราเขากินเนี่ยแล้วก็จะกินลองเบิ่ง
จ้ะ
เอา
ขมเขาว่ะ
เนาะ
ชิม
กะขม
เอา
ห้องท่องสุก่อนิ
ช ม
ห้องท่องสุก่อน
ชิมดอกก็ซีมเลยอยากตาย
เออใจงาน
อาร์ตี้มันไม่ตัดต้องทำอย่างนี้นะทุกคน
โอ้ยขอตัดเลย
มาเด้อพี่น้องกินตามกระปุ้น อือหือไปลองเบิ่ง
มันเป็นตัวเดียวเนี่ยมันอีกนะนาง
ส้มนี่จ้ะมักนาวเนี่ยมันค่อยก็เจอ มันส้มแห้ง
มันบ่เขียวดอก
ไรเม็ดนี่นะ
ก่อนเราอยากได้ตัวลายเม็ดนี่เนาะเฮ้ย
อืมนี่ก็ตัวมันส้มแห้งๆนี่แหละมันจะบ่เปลือง
มันหวาน อืม
มันเปลืองแล้วนี่มันส้มแห้ง
โอ้ยเครื่องหมากนึงนะเอ้ยมีรสชาติว่า
คล้ายๆผักอันผักกาดหินน่ะ
อืมสายพันธุ์หนึ่ง
เหรอ คนละไซส์อีกแหละ
อืมมันกับผักกาดหินผักกาดอะไรตัวแหละนี่
อืมแล้วกันยังวะ
อืมว่าแม่นอยู่
ดูบางคนละสายพันธุ์เหรอ
อืมนี่ตัวแหล่นี่ อันนี้มันสีเขียวเนี่ยอีกอีกแบบหนึ่งมาโรยสี่ห้าร้อยหยินหาได้ที่ไหนล่ะ
ก็เห็นพวกทหารที่ปักซีเขาปลูกขาย
อันนี้นะ
ขายเป็นต้นเป็นต้นอืมเขากาเบียร์เขาขายเป็นต้น
แซ่บบ่ มันแซ่บบ่ กินอยู่คือซื่อๆอยู่บ่บ่คือผักสลัดเฮาซ้ำผักสลัดทางยังว่ามีรสชงรสชาติ
อืมนะเอามาสุกว่ะเอามาก่อนนะเอาไปพักมึงนี่
มา
ไม่มีใครกินกับเธอหรอก
อ้าว
มันเผ็ด
แต่คนนี้มันแซ่บ
แบบนี้ทำไม มันบอกว่าถูกอะไม่ใช่หมองมันเค็มนะไม่กินน้ำแน่
ใส่บักลายป่านนั้นก็ยังบ่ดูเมื่อบ่
เจ้าว่าตับ
อืม
อืม
เป็นนัวบ่พอนำ
ป๊า
อ้าโทน้ำ
ด
มันบ่นัว
ปากมันตายแล้ว
อืมปากก็จ่ายแล้วนะเท่านั้นนะ
อืม
คำมันได้แต่รสส้มอย่างเดียวเดี๋ยวนี้นะ
หมัก
มักนาวนี่ค่อยบ่คันค่อยต่ำแล้วค่อยบ่ได้ใส่หลายเด้อ
หมักนาวกับเครื่องหน่วย เครื่องหน่วย
เพราะมันส้มมักนาวมันส้มอีหลีนะ
ตอนนี้เราบ่ไม่กินหยังเลยซื่อๆเย็นอาจกิน อืม
ไปลูกง่ายบ่
นี่รอบ รอบนี้มันจังสิได้มันไหลเชิงนะกว่าปีมันนั้นหุ้มละรับก้อนน้ำปีมันล้นเบิดละไปยกมือสองมือไปซอกมือคันบ่ได้คนเอามากินเบิด
โอ้
บ่แม่นนะ
แม่มันขายเถอะแขกปีปลายแล้วมั้งนี่
แม่นนะ
ให้เป็ดพอพันธุ์ไม่พันธุ์บ่ให้เกินสองปี
แม่นนะ
เกินหันกับมันให้น้อยบ่ยัง
โอ้ยก่อนมันหาหกปีแล้วบ่พ่อมันนะ
มันบ่สมพันธุ์อะ มันบ่เอาเลยอะ
มันเผาเร็ว
อืม
ต้องเปลี่ยนผู้
มันก็ได้เฒ่าสิตายก็ยังเขาหัวสั่นหัวค้อนเอาลูกเอาเต้าอยู่
อืมตัวมันนุ่งปัดกระคายแบบว่า
เนี่ยตัวมันนุ่งก็เอาไว้แหน่ตัวมัน LD นั่น
ก็หาได้จากกี่รอดจากยัง
แต่ว่าน้ำเมื่อเนี้ยมันก็เซิงแล้วบ่
อืมเรื่องอะไร
เราก็สิ
ท้องค่อยคือปั่นป่วนใช่ปะ
เราก็สิเคยกินพี่น้องตั้งแต่ปลูกมาก็บ่ได้กินบ่ได้ถ่าย ให้พี่น้องเบิ่งดอก เพราะว่าหว่านซื่อๆบ่ได้บ่ง มันก็เลยใบน้อย บ่งตอนนี้ทานบ่เฮ้ย
เออนี่คือที่โลกทีมซะนะมันกายงามเลย
ก็สิลงเป็ดอยู่
บ้าเหรอ ก็ไม่กินนี่ไงเวลาไม่มีผัก มันเป็นผักกินใบ เก็บกินได้ตลอด พี่จุ๋มบอก
เขาจะขึ้นหูดัง
อืม เนาะ
เขาคั่วมันได้นะเขาจะมันโทษมันหัวผูกพักอันนี้นะ
เออก็ปลาไว้หนีเพียงหัวข้าวก็ยาม
ต้นมันง่ายนะแก่นต่างประเทศมันปลูก กระชายพันธุ์ตัวนี้แหละ
ก็ว่าอยู่นี่
ไม่ได้ไปหาซื้อไว้อีเนาะ
คือหยัง
เอาเลย
มาข้ามโกดบัดคอยเมื่อบ้านก็เสียเมื่ออีแม่
น่าจะ
เอามาโกนเองนะนามจะซื้อกะทิมาหลายๆแล้วโกนให้มันมันๆโลด
อืม
รู้จัก
หึโอ้ไปหาขึ้นน้ำก้มก้มข้ามใส่ใส่ยา
มึงบอกกูว่าสิกว่าในแต่ปีที่แล้ว
หืม
ยังบ่ได้เลย
หืม
ซื้อมือละสองเท่าได้ก็กินอยู่แล้วไอ้แม่
อืมไม่มีใครกินกับเขาเลยเหรอ
หลังสงกรานต์
อืมอาทิ
ฉันก็ลงไปเกี่ยวข้าว
ไม่กินกับฉันแล้วเหรอ
น่าให้เดียวนะ
อืมเนาะเดี๋ยวกับมึงคุณยกกระสอบมือเราเอาข้าวขึ้นเรา
เฮ้
ไม่ใช่เรา
ยไปขายข่าวจ่อยพ่อ
เมื่อยแล้วข้าวขึ้นเราเป็นเราพันละน้อย
ไม่ใช่เราทางห้องน้ำ
ขายเงินละมันเด้
ทางห้องน้ำนะ
บอ
ข้างเฮือนบักละมันน่ะดิข้างข้อหมูเขานะ
บอนเฮาย่างไปอันหันข้างนี้
โอ้อยู่พู
อืม
ก็ตู่เฮือนบักละมันเนาะ
อืมเล่าข้างๆกันตัวที่ไม่ของหมูของเป็ดนะครับ
อืม
แล้วน้อย
เรียนมูนป่ะตัวนั้นนะ
อืม แต่ก่อนจะค่อยปลุกเฮือนใช้ทั้งเครื่องถึงแล้วก็ปั่นกันไหมที่พอมันอยู่ทางใต้แล้วสั่งกันมันบ่ทึกกัน อืมบ่ทึกกันกับเฮือนหางอะนะแต่ก่อนบ่ทึกกัน
อืม
เลยย้ายมาอยู่ทางใต้
อืมเฮ้ยมึงว่ากูกว่า
โอ้กินน้ำใส่เลย
โอ้ย
อ้าวมันไม่เข้าไปแดก
อยากยอมเด้อกินปลาแดกนะเด้อ
อืมมันไม่ไม่รสชาติอะไรเลยเนาะมันคืออืดนะ
ค่อยมามื้อนั้นว่าค่อยสิเอาประเด็นละปือขึ้นมานั่นตี
อืมประเด็กกันที่นั่นมันนอนเผา
เรามาข้าวเกิดมั้งไม่ใช่หรอ
คือว่าอัดแน่นมันยังเข้าได้นึ่งเก่งมันตลอดก็มันมนต์เข้าจังได๋ค่อยสิบ่เชื่อใส่ปลาซิว
หืม
ความคิด
ปลาซิวนะ
อืมอ่า
อ่านอ่านโลด
ตำมันยังออกเลย
อันใจมือนึงต่อมือได้เต็มให้ด่ะ
อืม
มาทางนี้ผัดดูดูผัดบ่มีปลาเขาเฮ็ดขนาดปลาซิวตัวน้อยๆก็พากันไปหา
อะมามงนะอะมาอู
บ้านค่อยเด้ตัวบักใหญ่บักใหญ่
เรียกว่าถ้ามันมีแล้วมันไม่อยากกินนะพี่น้อง
ค่อยเมื่อปีค่อยสิหาหอยแดง ตัวน้อยเหลืองๆน่ะค่อยสิมาเลี้ยง
อืมทำไมเลี้ยง
เอ้า ก็เขาเลี้ยงเดี๋ยวพาบันซื้อมานะกระสร้างโบกนะ
คุณจะมาเลี้ยงหอยนี่เหรอ
หอยจุกก็เขาสิเลือกเอารุ่นง่ายมาเห็นเพราะว่ามันพัน
เลือกวันเดียว
แต่ว่าหอยนวลใหญ่ๆของไทยกับนวลหักไข่นะ
อืม
บ้านเขาก็มี
มาขายสิมาขายหน่วยละร้อย
หวยจูบไม่ได้
เออหน่วยละร้อยบัดเอยจะเอามานั้นเห็นปะวะหอย
บ่ใช่กระดาษหรือว่าเก็บมา
ต้นกำเนิดมันก็มาจากน้ำโขง
อืม
พอเลย
อาร์ตี้ยังไม่หมดเลย
อ๋อระบบมือลาแล้วเจ้า
อืมบ่มีใครกินน้ำข่อยแล้วพี่น้องก็กินคนเดียว
อื
ไม่เผ็ดแล้วเนี่ย
ม แผ่นโฟมบางๆมันบ่มีบ่อำบางๆคือเจ้ามาจอเฮ็ดอันนี้นี่
ฮะ มีคือเอา
คันเอ็ดสะอ้างบัดยามฝนปลูกผักบัวคักเพิ่นหอยปลูกผักบัวใส่น้ำงามดะพอแม่นซื้อมาลองเบิ่ง
มันก็มีหมดแหละถ้าเธออยากปลูกฮะฮะคุยอันมาข้ามกวนก่อน คุยกับข่าวฮักเผ็ดเหรอ
บ่รู้สึกว่าเผ็ดเลย
ที่จะตายนั่นก็ได้ละ
บ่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 ฉันก็ยังบ่รู้สึกว่าเผ็ด
บ่รู้สึกเผ็ดเลยอยู่
น้ำมูกไหลซื่อ
หือ อืม จักโมงแล้วเก็บผักขาย
ไว้โฮสก่อน
สี่โมงละ
อืมอืมมันเพชรน้ำมันนี้แล้วอืมมันเพชรกินมาทันที เอ้าพอคือกินร้ายทำไมเนี่ยก็มาอยากกินสมอะไรเนี่ยกินยังแบบเผ็ดๆตับๆมีแต่กินกับกินนะพี่น้องโอ้ยลม เอาละพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิดามลาพระจากก่อนละกันเมื่อสุคนกินตำข้าวปุ้นสีมืออัตตี้เนาะพี่น้องก็แซ่บอยู่เนาะ
อยู่
ส่วนผักเคียวก็
สบายดีเด้อ
ซื่อๆเออ
ก็ผักเพื่อสุขภาพครับ
เนาะตามนั้นแหละพี่น้องบ่เคยกินมันจะไปตายพอหลอบ่เนาะไปเลยเด้อทุกคน